พิมพ์ไปแล้ววันนี้ แต่สิปล่อยเดี๋ยวกันยังคาเป็ดคาไก่มาส่งเขากินอยู่เนาะ
ช่วงนี้ชีวามันหากินบ่ได้กับชีวิวช่วงนี้ คือช่วงมันหากินได้ต้นรวย
สี่ห้าเนาะห้าหน่อยหนึงเนาะอ่ะห้าเนาะอันนี้เราก็สิมาเอาน้ำใส่หนึ่งสองสามเด้ออืม
ก็ใช้เวลาหน่อยหนึ่งมันจั่งกิน
เผ็ด
เผ็ดอยู่หั้นแล้วลูกยังกลับ มันบ่ได้อารมณ์
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องล้องชาน Family มื้อนี้อูกับแม่สิพากันไปจับเป็ดอยู่หลังบ้านเนาะที่แบบเลี้ยงมาได้หลายเดือนละเพราะว่าแม่หันสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้แบบเวลาพ่อมาหรือว่าน้องชายมาหรือว่าอ้ายมาละสิฆ่าสู่กินสินะมื้อนี้แล้วมื้ออื่นนี้พ่อจ้อยหันจะกลับอ่าเวียงจันทน์แล้วเนาะแม่ก็เลยสิอ่าฆ่าเป็ดฝากมื้อให้น้องกินอยู่เวียงเนาะอันนี้ก็คือ แม่เอาแม่กำลังก่อยหำป้าวทุกคนเบิ่งอ้าวแม่มังเงาะนี่มันเป็นยามนี่ว่ะมังเงาะนี่เป็นยามนี่ว่ะป้าทุกคนมังเงาะมันอู้เป็นลายให้ลายว่ะโอ้ปีนี้มังไม้เป็นลายมังเงียวกับเป็นเบิ่งตัวป่าดูแม่ก็เกลือหัวห่านอยู่ป่านี่
เด้อแม่จะโพสต์เด้อ
อืม
แม่ที่ทิมหัวห้านให้มัน
อาทีมเบิ่งนี่อู้ตัวเริ่มเยอะเนาะ
อืมเยอะก็ทำเรื่องเขาแล้วก็
นี่ <laughs> ว่าลายตัวเลยแม่
อืม
แม่ซื้อตัวมาเลี้ยง
ตอนนั้นแม่ซื้อสาวป่ายแล้วเดี๋ยวนี้ยังอยู่สิบแปด
อืม
พอดีอะไรเพื่อมันเยอะอยู่มัน
นี่งับงับปลาดุกเอามุนแม่มื้อหน้าค่าไก่ให้เขาเปียกกินว่ะแม่
โอ้ยพากับพาเลยเนี่ยอยากกินกาบแล้วแหละก้อยห้ามให้เป็ดให้ไก่มาเวียงเลยปลากับเป็ดก็จะได้กินพร้อมกันเกลือเป็ดแล้วก็เกลือปลาพร้อม
เกลือปลา มะม่วงเป็นอยู่ได้แม่ปีนั้นเราเป็นเทปเป็นวาเนาะ
อืมปีนี้มากไหมบ่เป็นปีแต่ว่าเป็ดอยู่
อืมปีนี้จะได้กินมังแงวคักๆปีนี้พูนะบ่มังแงวแม่
เดี๋ยวไล่เขาไล่เขา
อืม นี่เป็ดไก่
กินเป็ดไม่ข้างนะลูก
อืม จักโตนี่
พวกโต
หกโต นี่แม่เกลือไก่เนาะ
สังเกตเบิ่งเจ้าตัวดู
เอาตัวเด้ออีแม่ใส่ตัวเด้อ อู้ขี้ไก่ไล่เนาะ นี่เอาตัวนี้ ไป
ตุ้ยอยู่อะน่ะ
ฮะตุ้ย
จับให้แม่หน่อยลูก จับตีนซอกงานฮุกเข้ากัน
โอ้ปล่อยได้ปล่อยปล่อยได้ นี่ได้ละ เดี๋ยวจะเอาไปคั่วละเช็ดเลือดแปลงกินเด้อนี่ นี่ นี่ อันนี้ก็คือเป็ดที่แม่จันซี่อ่านครัวไปให้น้องสายเนาะแต่ว่า เฮาสิกินเลือดกับกิน <laughs> กินเครื่องในมันนะแม่เนาะเดี๋ยวสิอู้สิเฮ็ดวิธีเอาเลือดให้ทุกคนเบิ่งเด้อแต่ว่าอู้ก็บ่ได้เป็นคนที่ฮู้จักเอาเลือดมืออาชีพปานใดดอกแต่ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าวิธีการเอาเลือดเป็นแนวเด้อนะอยู่ทางฝั่งลาวหั่นนะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะซ้ำตัวประมาณเมื่อกี้นี่เฮาก็สิใส่น้ำอยู่ประมาณห้าบ่วงอะทุกคนเนาะ
เป็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะใส่น้ำห้าบ่วงแล้วใส่อ่าน้ำปลาอยู่สามบ่วงเนาะ
เบื้องได้บ่
มึงคั่ว หนึ่ง สอง น้ำปลานี่ก็ใส่น้ำปลาทั่วไปเนี่ยน้ำปลาตาปลาหมึกอันนี้แหละ นี่เนาะแล้ววันนี้เราก็สิไปเอาเลือดเป็ดมาใส่ในนี้เนาะไปปาดเลือดเป็ดเนาะแต่ว่าตอนปาดเราอาจจะบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราสิไปปาดเลือดเป็ดมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่เนาะทุกคนเราปาดเลือดมาแล้วก็สิได้เลือดประมาณนี้เนาะ นี่ประมาณนี้
ได้เป็นบ่ลูก
เป็น นี่แล้วจังไงเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปคั่วเครื่องในอ่ะเดี๋ยวมันก่อนเนาะเราจะค่อยสิพาทุกคนมาแต่งเนาะ
อืมครัว
คั่วเครื่องในเด้อคั่วเครื่องในไปเลือดแปลง อันนี้ใส่ เป็นนัว
เล่นนั่นเด้อ
โอ้ตาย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 ซูซี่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 
อ้อมันโดนลงเด้อ ลูกเฮ็ดตอนใหญ่อ้อมันโดน บ่ได้ถามบักห่ำโตนมันสิเอาตัวเป็น
คั่วมันแห้งก่อนมันแห้ง
ก็คั่วให้มันแห้งๆ
ห่ำโตนมันสิเอาอยู่บ่อันเป็ดมันไปเฮ็ด
ก็เอาเลยเนาะ
เอาเลยเนาะอันเดี๋ยวสิบ่เอาเอ้ย
บ่ว่าเอาตัวดิบหั้นนะเอาตัวมันคาบคาบคาบ
ตัวดิบมันแหละ บ่เอาตัวคั่วแล้วมันเลือกตัวดิบก็ได้ไปให้มันคั่วเอามันก็ยากมันคือเก่าอีกแล้วแหละ
ยากคือเก่า
อ่านั่นนะ
อ้าว
ฮ่านั่นน่ะปล่อยลูกอยู่ในคลิปไปแล้วบัดนี้ แต่สิปล่อยไว้เดี๋ยวก็ยังฆ่าเป็ดฆ่าไก่มาส่งเขากินอยู่เนาะ
ช่วงนี้สิว่ามันหากินบ่ได้กับชีวิตช่วงนี้ที่ช่วงมันหากินได้ต้นรวยสิว่าชีวิวหาไม่กิน
มันบ่มีบ่อนเด้อหาอันติ
ว่าเนี่ย
อืมมันเบิดเลยเด้
อันนี้แม่นอันเราต้องมาคั่วซี้นให้มันสุกๆก่อน
บางมื้อสิว่าไปซอกนกมาให้อำต้นปิ้งกินบางมื้อ
บางมื้อก็เอาเป็ด
บางมื้อก็ไปเอาเป็ดมา
เอามาให้เซอวันนี้
นักมีบ่อนไปเอามัน
<laughs>
ไปเอามาแท้ว่ะ
น่า
เออสิว่ามันฉลาดเด้ซีวิวได้เฮียนน้ำมันซีวิวบ่มีปัญญาเฮ็ดเอานกกระจอกได้สิว่ามันเฮ็ดได้แหละ
คั่ว
แม่เดินอีซีราอันไปลิ้นอันเด้อ
กินน้ำมันร้อนค่อยเป่งน้ำมันอาบอยู่ถังมันร้อนแล้วก็ไปอาบน้ำจุ่มลง
โอ
ซีว่า
้
ถังนะ
เป็นคนซีว่าเป็นหมาขี้ฮ้อน
แล้วเป็นคนบ่มักปากอีกบ่ก็ลอกแก๊กแหละ
เอ้ว่าลูกเฮ็ดตอนเยอะแท้นะ
ฮะมีดบ่เข้า
ลูก ตาย
เป็นจั่งใดตอนนี้ก็ได้กินหลาย
บ่แม่นมันบ่เนียนตอนบ่ลงมาเลง
อืมคั่วให้มันแห้มๆ
คั่วให้มันสุกได้แล้วไฟนะคั่วนี่
เดี๋ยวถ้ามันสุกก่อนแล้วสิไปแต่งเลือดแปลงให้ทุกคนเบิ่งนี่ อันนี้เป็นซีนที่เราไปคั่วเมื่อกี้นี้มา นี่ น้องสายน้องอู้เคยบอกว่าเฮ็ดต้องนึ่งนึ่งว่าสินะ
อืม
เลือดนึ่งน้ำก็ต้องนึ่งสินะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะ ห้าหน่อยหนึ่งเนาะ อ่ะ ห้าเนาะ อันนี้เราก็สิมาเอาน้ำใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็สิเอาห้าอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่านี่ ประมาณนี้เนาะ แล้ววันนี้เราก็สิมา
ลูกคือบ่คนตัวนี้เลยเอามันแล้วก่อน
เท ฮะ
คือบ่คนเครื่องอันนี้ใส่
ใส่นี่ นี่
นี่ถ้าเอาเดอะฮองแม่ให้มันเพียง
เออ นี่เนาะ
อืม
อันนี้แล้วกัน วันนี้เราก็สิมาใส่ อันนี้เป็นหัวสีไข่เนาะ หัวสีไข่
เออวันนั้นลูกไปเอานั้นอยู่ในตู้เด้อ
หัวอันนั้นบ่
เออ
นี่ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นมะเขือเนาะ
เพชร
อืม เป็นมะเขือแล้วนี่ก็เป็นหอม ที่เราเอาลงไป สิเป็นอยู่บ่เนาะ แม่เป็นบ่
อืม
นี่
พอควรใส่ๆเด้
ได้เขาครัวพูดครัว
ลูกเอ้ย
ฮะ
แม่ครัวสิเป็นแนวนั้น
เขาครัวตอนเดียววะ ว่าที่โดนพูนะ
อืม
มันบ่ได้กินเลยวะ
ได้
อืม ใส่ข้าวคั่วลงไป
พอแล้วลูก
มาข้าวคั่วนะ นี่ อ่ะ สิเป็นบ่นี่ อืม
ปะเบิดนึง
รอท่าเบิ่งเนาะ
เหาะลงซวยคุณลูกเหาะโลทั้งหมด
ย่างมาเบิ่งไอ้เกิดเด้อแม่ เบิ่งเด้อสิเป็นบ่ ใกล้ละจักหน่อย
<laughs> ลอกตัวเอง
<laughs> ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันตัดกินข้าวทุกคน นี่ นี่คือเป็ดที่แม่จันสิเอาไปให้ลูกชายมื้ออื่นเนาะ ความฮักที่แม่มีต่อลูก มาทุกเทื่อต้องคาเมื่อส่งให้กินตลอด คณะมีภาคอันอื่นมื้ออื่นเดี๋ยวสิเก็บให้น้องอีกเนาะแม่เนาะ มีนั่นมีนี่ก็เก็บเมื่อฝากพ่อเมื่อมื้ออื่น ตอนนี้กะเฮาสองแม่ลูกกะสิมากินเลือดแปง <laughs> เป็นแล้วบ่เบิ่งดู ยังบ่เป็นแม่ เลือดเค็มบ่หรือว่าแนวเด้อ สิเป็นอยู่บ่เนาะ
ทามเบิดนึง
อืม น่าอร่อยมาก
เอ้า
นี่ทุกคน เฮียพลอยนะจ๊ะ นี่ เป็นต้นเลยเห็นบ่ คุณนะแม่
อื
คุณนะ
มเป็นคักเอาแท้ว่า
อือหือ เด้อ อือหือ
ก็ใช้เวลาหน่อยนึงมันจึงเป็น
<coughs> เผ็ด อืม
เผ็ดอยู่หั้นแล้วลูกยังกลับ
มันบ่ได้อารมณ์เนี่ย อืม เอาหัวซื้อขายใส่ในห้อมบ่คาวล่ะ
ลูกคือบ่ใส่อันถั่วดิน
บ่มัก
เออว่ามันมันอื้นเลื่อน ข้าวคั่วใส่แซ่บ
อืม อืม คือบ่แม่
กินโลดลูก
เมื่อสองเดือนก่อนอูกินยาถ่ายพยาธิทุกคน อืม คือว่าสิบ่เป็นเหรอเอ้ย
<laughs>
โตมาแล้วไปส่งน้องสายส่วนอันนี้เรากิน อืม อืม อิ่มอะ แม่บ่กินเหรอ
กินสักคำหนึ่ง
คิดว่าสิบ่เป็นเนาะ อาจารย์ชิมบ้าง อืม
ชิมมันสักคำเด้อ แซ่บ
อืม กินแล้วเนี่ยคิดฮอดน้องสายน้องสายมัก เป็นตอนแบบอันนั้นเลยเนาะแม่เนาะ
เป็นบุญเลย เป็นตอนเป็นบุญ กับลายลูกเพชร
โอเคเผ็ด เผ็ด <laughs> เผ็ด กินแต่เครื่องนี่ก็เผ็ดแล้วบ่ต้องกลับอันนี้ก็ได้ แม่ เสียดายมีคนมากินนำเนาะ
ให้ผู้เดียวมากินน้ำบ่มีผู้เดียวมือเนาะป้าไปแล้วนัดอีผู้กิน
อ่ะเผ็ด ไม่ไหวเขากินละ เผ็ด อืม กินบ่หมดทุกคนยังเหลือครึ่งหนึ่ง อิ่มเฮงละ
คนเดียว
อืม
กินไล่คนก็
กินอันนี้มันต้องกินหลายคนเนาะกินคำสองคำแล้วหมดเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นวิธีการเฮ็ดเลือดแปลงสูตรน้องอู้เนาะบ่แม่นสูตรคนลาวดอก เพราะว่ามั่วเป็นสูตรมั่วๆเนาะ แม่ก็ฆ่าเป็ดเมื่อให้น้องชายเนาะส่วนอ่ำเลือดมันกับเครื่องในมันอู้กับแม่ก็กินเนาะแต่คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อู้เฮ็ดคลิปในช่องล้องชาน Family ต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย